พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมานึ่งข้าวจ้า มีหม้อ มีอันป้าเรียกหวดเนาะ อันนี้ ฐานรับรองข้าวที่เฮาแช่นิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ข้าวสาร เป็นข้าวสารแล้วมาแช่จักครึ่งชั่วโมงจ้ะพี่น้อง 30 นาทีจ้ะพี่น้อง หรือ 20 นาทีก็ได้ แต่ว่าป้าทุเรียนมันเป็นข้าวเก่าจ้ะพี่น้อง ก็เลยแช่ไว้ 30 นาทีจ้ะ แล้วก็สิมานึ่งจ้ะพี่น้อง เอาน้ำใส่หม้อจ้า น้ำใส่จักปริมาณขันหนึ่งจ้ะพี่น้อง คันแม่นว่ากะน้ำลิตรหนึ่งอะจ้ะพี่น้อง พอดี น้ำลิตรหนึ่งพอดีกับการสินึ่งจ้ะพี่น้อง มันเลยลิตรหนึ่งกับขันหนึ่งอะไรจ้ะพี่น้อง ขันใบคำพอดีจ้า เอามาจ้ะพี่น้อง มาตั้งไฟกันจ้าพี่น้อง ติดไฟก่อนจ้ะ ติดแล้วจ้า วิธีนึ่งข้าวเหนียวก็เอาน้ำมาราดที่ฐานรองข้าวสารจ้ะพี่น้อง ข้าวที่เฮาแช่ไว้ ก็ราดน้ำให้มันนิ่มจ้ะพี่น้อง ให้พอมันเปียกก็ได้จ้า ก็พอให้มันเปียกเลยจ้ะพี่น้อง เวลานึ่งมันก็สิได้ ข้าวเฮาก็สิบ่ติดตัวฐานเนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาข้าวสารมาใส่ ข้าวสารที่เฮาแช่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงเลย เดี๋ยวเด้อ แนวมือเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย เอาลงจังซี่แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าเทใส่ก่อน เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่ง บางคนก็เฮ็ดบ่เป็นเด้ค่ะพี่น้อง เทใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาน้ำล้าง ล้างที่ข้าวที่มันติดอยู่นี่จ้ะพี่น้อง เนี่ย เนาะ ป้ามือเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง ล้างขอบๆ เอาน้ำราดขอบๆ มัน เอามือฟายน้ำใส่ แล้วก็บ่ให้ข้าวมันขึ้นไปตรงขอบจ้ะพี่น้อง แล้วก็เนี่ย มันก็สิได้ไปติดรวมกัน มันนึ่งสุกแล้วมันก็สิบ่ติดหวดเนาะจ้ะพี่น้อง ลูกคนรวยก็สิเฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ะพี่น้อง ลูกคนจนก็เฮ็ดบ่เป็น ถ้าตาบ่สนใจเบิ่ง ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง <coughs> พวกเฮาต้นทุนน้อย เฮ็ดให้เป็น อยู่ให้เป็น เฮ็ดเป็นทุกอย่างจ้ะพี่น้อง เล็กๆ น้อยๆ พอได้อยู่ได้กินกัน เอาฝาหม้อมาปิดจ้า ปิดไว้ให้มันระอุ มันก็สิได้สุกนิ่มไวจ้ะพี่น้อง ฝาอันใดก็ได้ที่พอปิดได้ ได้มะละกอมาจ้ะพี่น้อง มาต่อ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวไว้ แล้วก็สิมาตำ สิมาเตรียมขูดมะละกอ ได้พริก ได้บักเขือเทศ ได้กระเทียม มาจ้ะพี่น้อง ป้าสิมาปอกเปลือกมะละกอต่อ นึ่งข้าวเหนียวกินกับตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง สุกแล้วยัง โอ้ ข้าวสุกแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวสุกแล้ว มาส่ายข้าวก่อนจ้ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าข้าว พอข้าวสุกแล้วเขาเอิ้นว่าส่ายข้าวจ้ะพี่น้อง ปิดแก๊สก่อนจ้า ก็เอาทัพพีมาคนๆ ให้ควันมันออกจ้ะพี่น้อง ก็เตรียมกระติบมาใส่ จั่งสิเอา บ้านเฮาสมัยซุมื้อก็บ่อยากเปลืองวัสดุเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เอาถุงปุ๋ย เอาน้ำสลัดสลัดใส่ กะมาเทข้าวเหนียวลง กะส่ายส่ายส่ายคนๆ ให้ควันมันออกจ้ะพี่น้อง เนี่ย พอควันมันออกแล้วกะ มันกะสิเหนียวนุ่มค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปใส่กระติบได้จ้ะ นี่จ้ะ เด็กเล็กเด็กน้อยเฮ็ดบ่เป็น คนใดเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดแบบป้าเนี่ยจ้ะ พอนึ่งสุกแล้ว เอาไปใส่ติบก่อนจ้ะพี่น้อง นี่ก็เอาติบลงจั่งซี้เลยจ้ะพี่น้อง ตักเอามันเบิดเนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง กะสิบ่ค่อยมีควันละจ้ะพี่น้อง มันกะสิเหนียวนุ่มดี อุ้ย มันฮ้อน <laughs> เหนียวนุ่มดีจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปิดไว้แล้วไปตำบักหุ่งต่อจ้ะพี่น้อง ขูดบักหุ่งก่อนจ้า โอ้ย ขูดได้ไวเนี่ย พริกลงจ้ะพี่น้อง กระเทียมลงจ้า กระเทียมใส่อีกจ้าพี่น้อง ปูนากะแกะใส่ละจ้าพี่น้อง ปูนาดองจ้า เอาบักหุ่งลงจ้าพี่น้อง เขือเทศบ่ต้องปาดค่ะ มันหน่วยหน่อย พี่น้อง ผงนัวลงจ้า เทลงโลดจ้าพี่น้อง ปลาร้านัวจ้า ใส่หลายบ่หลาย แซ่บคือเก่าจ้าพี่น้อง เอาทัพพีมะนาวลงจ้า มีเป็นหน่วยใส่เป็นหน่วยจ้ะพี่น้อง จิ้มได้จ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บแล้ว เอาตักใส่จานจ้ะพี่น้อง ตำบ่เบิดก็ใส่ได้จ้ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลี มากินจ้ะพี่น้อง ซั่วเสร็จแล้วเด็กน้อยหนีเบิดหนีจาก ไปกินบ้านพุ้นแล้วจ้ะพี่น้อง ป้าก็เลยได้กินผู้เดียว แบ่งไปให้เขาก็เอาจ้ะพี่น้อง พุ้น ไปรับพัสดุอยู่พุ้น ย่างอยู่พุ้น ไปรับพัสดุหน้าบ้าน มาจ้ะพี่น้อง มาเด้อ กินนำยายจ้ะพี่น้อง ส้มตำ ปลาหมึกกะเวฟเอาจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า มาเด้อ ส้มตำนำยาย กะหล่ำปลีจ้ะพี่น้อง จิ้งหรีดไข่ มีหอยดองนำจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก เดี๋ยวตากินข้าวก่อน เดี๋ยวไปเฮ็ดงานต่อก่อนแบบพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ แล้วจะมากินต่อจ้ะพี่น้อง คนขายควักมือเอิ้นแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกๆ ทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง กินตำบักหุ่ง ปลาหมึกอบ จิ้งหรีด แซ่บคักจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาต่อ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง